สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมมางานทอดกฐินวัดแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเที่ยวด้วย มาขายของด้วย แบบทำหนึ่งได้สองอย่างเลยนะครับ แล้วจะเสียค่าที่ประมาณ สองร้อย นะครับ อันนี้ช่วงบ่ายที่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาตั้งขายของ ส่วนผมนี่มาตั้งขายยำไม้ละ สิบ บาททุกอย่าง สิบ บาทหมด ไม่ว่าจะเป็นยำวุ้นเส้น ยำเส้นแก้ว แล้วก็ปลาหมึกหรือลูกชิ้นหมูยอนะครับ แล้วก็จะมีดนตรีด้วยช่วงค่ำๆ ช่วงนี้ยังไม่มีคนยังไม่เยอะนะครับ แล้วช่วงที่จะเยอะจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบดนตรีมา สรุปวันนั้นนะครับ ลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน ได้กลับมาประมาณ สองพัน กว่านะครับ บวกลบต้นทุนแล้วก็ได้กำไรประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ เอาไปลองดูได้วิธีนี้นะครับ ขายของตามงานวัดหรือขายของตามตลาดนัดนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แบบหารายได้ให้เราหารายได้เสริม อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอภาพช่วงเริ่มค่ำแล้วนะครับ ที่เขาเริ่มเปิดไฟแล้ว อันนี้เดินมาดูรอบๆข้างในนะครับ พอเริ่มค่ำๆก็จะเริ่มมีรถทยอยมาเรื่อยๆ ไฟแสงสีก็จะมีมานะครับ เนี่ยก็จะมีร้านซ้ายมือ ร้านขวามือนะครับ สิ่งที่เยอะสุดนะแบบที่มีขายสามสี่ร้านขึ้นไปจะเป็นพวกร้านน้ำร้านปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้งนะครับ แล้วผมเอามาขายพวกยำมันก็เลยมีไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยมีประมาณเจ้าสองเจ้า มันก็พอขายดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปช่วงที่แบบมีดนตรีคอนเสิร์ตกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ขายของเริ่มหมดนะครับ หมดประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม พอหมดไวก็กลับร้านเลยครับ แล้วก็มาดูมีเวลาว่าง ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเริ่มช่วงที่แบบคนมาจับจองสถานที่หน้าร้านหรือว่าหน้าเวทีนะครับผม